สิทธิเท้าฝื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย หลายคนนะคะบอกว่าสเสน่ห์ของพี่ฟ้านะคะก็คือการร้องเพลงซึ่งพี่ฟ้าก็คิดแบบนั้นค่ะเพราะว่ามันคือพรสวรรค์ที่มาควบคู่กับพรแสวงกับพี่ฟ้ามาตั้งแต่เด็กๆนะคะแต่สําหรับพี่ฟ้าในการที่เราจะมองใครสักคนหนึ่งมีเสน่ห์เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันก็ต้องเป็นรูปรักภายนอกนะคะซึ่งหุ่นเป็นเรื่องสําคัญมากๆแน่นอนค่ะคลิปนี้นะคะพี่ฟ้ามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆสาหรับพี่ฟ้าที่ช่วยดูแลหุ่นให้แบบเซ็กกระเดกแบบนี้มาดูค่ะ นี่เลยคะ่ะเจลลี่ไฟเบอร์นะคะทานง่ายมากๆเลยนี่ดูความเข้มข้นของเขาสิแล้วก็ละลายเร็วมากพี่ฟ้าจะใช้หลอดคนนะคะคือถ้าทิ้งไว้สักพักหนึ่งน้องจะกลายเป็นเจลลี่เป็นเจลลี่แบบกินง่ายมากอร่อยมากที่สําคัญคือเนี่ยคนแป๊บเดียวคือกินกลิ่นผลไม้มันฟุง้งแล้วมันหอมมากแล้วที่สําคัญมันไม่หวานด้วยคะ่ะทานง่ายๆพี่ฟ้าชอบมากเลยกลิ่นมันยัว่วจริงคะ่ะ อร่อยมากใครที่อยากหน้าท้องแบนราบนะคะตื่นมาก็หุ่นดีเลยแนละที่สำคัญเนี่ยเจลลี่ไฟเบอร์ตัวนีนะ้ทานแล้วไม่ปวดท้องบิดไม่ปวดเขาเรียกว่ามันไม่เป็นมันไม่ใช่ฟิลยาถ่ายมันคือไฟเบอร์นะคะและที่สำคัญช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ด้วยอยากหุ่นดีแบบพี่ฟ้านะคะต้องเจลลี่ไฟเบอร์เลยค่ะลอง